สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ หน้าร้อน พัดลมที่ร้านเราเนี้ก็มีหลายแบบครับ ผมก็จะค่อยๆนะครับทำนำมาทยอยรีวิวเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นพัดลมอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมาก รุ่นนี้เนี่ยเป็นพัดลมที่ใช้ไฟฟ้านะฮะ ความกว้างของใบเขาเนี่ยกว้างกว้างมากเลยอะ ถ้าวัดจากปลายนี้ถึงปลายนี้นะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม เซน ประมาณ สิบสาม นิ้วนะครับ ซึ่งจะใหญ่มาก รุ่นนี้ใช้ไฟฟ้านะครับ พอเสียบปลั๊กเสร็จเนี่ยเขาจะมีสวิตช์ตรงตรงกลางสายให้นะครับ เราก็สามารถเปิดปึ๊บ สามารถตั้ง ตั้งโต๊ะก็ได้นะครับ แต่ว่าตั้งโต๊ะเนี่ยไม่ใช่จุดเด่นของเขา จุดเด่นของเขาจริงๆก็คือเขาสามารถหนีบก็ได้นะครับ หนีบก็ได้ หรือว่าเราจะแขวนเขาก็ได้ ตรงนี้จะมี รูนะครับ สมมติมีตะปูตัวหนึ่งเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เกี่ยวแขวนแล้วเราก็เปิด ตัวนี้ผมใช้อยู่ใช้ตรงโต๊ะอาหารนะฮะ เวลาร้อนๆเนี่ยก็จะเปิดจอพัดตัวเองคนเดียว <laughs> อันนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการประกอบเจ้าใบพัดนี้ไว้ให้นะฮะ นี่วิธีประกอบง่ายนิดเดียวนะครับ เสียบเข้าไป ทุกร่องเลย เสียบไปดังแก๊กอย่างนี้นะฮะ มันก็จะเข้าไปในร่องมัน ประกอบง่าย เพราะว่าถ้าเกิดประกอบผิดด้านมันจะไม่เข้า นะครับ ก็ได้แค่ด้านเดียวด้านนี้เราก็ใส่เข้าไป ปึ๊กปึ๊กปึ๊กแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ มีอยู่สี่ใบ สี่ใบพัดเนี่ยดีนะฮะ เพราะว่าลมเขาจะแรง แล้วก็เสียงเนี่ยจะเงียบ นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆถามผมว่า อ้าว แล้วอย่างนี้เนี่ยอันตรายหรือเปล่า ทำไมเห็นพัดลมทุกรุ่น มีตะแกรง ทำไมตัวนี้ไม่มีตะแกรง อ่า เนี่ยฮะ เวลาเราเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาจะมีที่ปรับ ปรับทิศปรับทางเนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับ นี่ ซ้ายขวาก็ได้นะ ไม่ใช่แค่ แค่นั้นนะครับ ซ้ายไปทางนี้ก็ได้ ขวาก็ได้นะ ก้มเงยได้หมดนะครับ สมมุติเราใช้เนี่ยร้อนๆใช่ไหมฮะ นี่ ลอง ลองสักหน่อยดีกว่า นี่ คลายสายมาเลย คลายสายแล้ว อย่างสมมติผมนั่งตรงนี้แล้วมันร้อน ผมต้องการหาอะไรหนีบสักหน่อยหนึ่ง โต๊ะผมก็เล็กนะฮะ ผมก็หนีบกับขอบ ขอบตู้ขอบประตูขอบอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็แค่นี้ครับ เราก็มาเสียบปลั๊กนะฮะ เสียบให้ดู ปึ๊บ พอเสียบเสร็จ แม่เปิดสวิตช์นะครับ ลมก็จะหมุนแล้วครับ โอ้ยเย็นชื่นใจ ลมแรงมากนะครับตัวนี้ เมื่อกี้ที่บอกว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีตะแกรงแล้วอันตรายหรือเปล่า ไม่เป็นอันตรายนะครับ ตัวนี้เนี่ย นิ้วผมนะครับ สามารถจับมันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่อันตราย โดนหัวโดนอะไรก็ได้นี่ ลงทุนลงทุน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ โดนยังไงก็ไม่เจ็บนะครับ โอเคเลยตัวนี้ ลมเขาแรงดีด้วยนะครับ คือใบพัดเขาเบาทำให้เขาหมุนได้เร็ว พอเขารอบเขาเร็วเนี่ย ลมเขาก็จะแรงนะฮะ เดี๋ยวขอปิดตรงนี้หน่อย ผมขอ เสียบตรงนี้ดีกว่า นี่ ที่เห็นเลยครับ หนีบก็ได้นะครับ แล้วก็แขวนก็ได้ ข้างหลังนี่เขาจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ เขาจะมีช่อง เอาไว้แขวนกับน็อตแขวนกับตะปู แล้วเราก็ปรับทิศทางของเรานะครับ พัดลงมา เวลา พับลงมานะครับ ใส่ไฟก็ระวังนิดหนึ่งอย่าให้มันไปตีอย่างเงี้ยตีก็ไม่เป็นไรครับเราค่อยมา เอามาเก็บไว้ข้างหลังอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ไม่ไม่พังอยู่แล้วเนี่ย เปิดให้ดูนี่หมุนโอ้โหเย็นโดนนิ้วโดนนิ้วไม่เป็นไรนะสมมติถ้าเกิดใส่ไฟมันไปโดนมันก็จะแค่นี้ครับแตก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 ไม่มีอะไรแล้วก็เอามาเก็บนะฮะ ปลอดภัยชื่นใจมากเลยอ๋อ แล้วก็ใช้ไฟฟ้านะครับตัวนี้สบายๆที่สำคัญเลยคือ ราคาไม่แรงเลยตัวนี้ถูกนะฮะ โอเคเลยอะ เย็นดีด้วยนะฮะประกอบง่ายก็เมื่อกี้ที่เห็นนะครับประกอบก็คือเอาใบพัดมาเสียบเสียบแล้วก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ